นี่ด้านหลังครับผมนี่ซับนะฮะที่ผมยังไม่ได้ ทดสอบให้เพื่อนๆฟังนะฮะ แต่น้ำเสียงนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับผมนะกลางแหลมเราก็ยังชัดนะซับนี่ไม่ต้องห่วงเลยว่าเป็นเช่นไรนะครับผมเพื่อนๆนะ
DIY สายทานซาวด์
Check one two ทดสอบ
ใจสาวแม่ห้างนางมา
สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับ
อยากได้
พบกันอีกแล้วครับผม DIY สายทานซาวด์ครับผม
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม
หัวใจพี่ดวงนี้ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง
สำหรับคลิปนี้ไลน์นี้ก็นำเอา PM เช่นเคยนะครับผมเพื่อนๆครับ เอา PM มาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆได้สั่งซื้อ PM ไปแล้วนะครับ
สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา
ที่ยังไม่เข้าใจในการ ต่อหรือในการใช้ PM นะครับผมนะฮะ ผมก็จะ นำเอา PM มาให้เพื่อนๆนะได้ชมกันอีกเช่นเคยนั่นแหละครับผมนะหลังจากการได้ฟังไปแล้วนะครับผม แบบ full range นะครับผมนะ ที่ผมได้ทำคลิปแบบ full range ให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วนะครับผมก็ น่าจะชื่นชอบนะครับผม หรือเพื่อนๆชื่นชอบก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับผมเพื่อนๆครับผมราคา 1,250 บาทนะครับผมสำหรับ PM แยกซับอิสระนะครับผม
พี่จะขอ
หรือเพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับผมคอมเมนต์นะครับผมรีวิวสินค้าของเพื่อนๆที่สั่งซื้อไปแล้วนะครับผม 74 รายการครับผมเพื่อนๆครับผมขอบคุณมากนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ให้ นะความไว้วางใจนะครับผมการสั่งซื้อ PM แยกซับอิสระนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ก็ขอบคุณมากครับผมเพื่อนๆครับผมหลังสงกรานต์มาก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะฮะ ได้ทำการสั่งซื้อ PM แยกซับอิสระนะครับผม สำหรับ New Professional นะครับผม เพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับก่อนที่จะทำการสั่งซื้อครับผมดูรีวิวสินค้านะครับผม74รายการนะครับผม นะเข้าไปดูได้นะครับผมเพื่อนๆกับผมก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับผมเพื่อนๆนะดูรีวิวสินค้าที่เพื่อนๆได้สั่งซื้อไปแล้วนะครับผมว่าเป็นเช่นไรนะครับผม ให้การตอบรับสินค้ามากน้อยเพียงใดนะฮะ ทั้งหมดมีการรีวิวทั้งหมดนะ74 รายการนะครับผมเพื่อนๆครับผมเข้าไปดูได้นะครับเพื่อนๆครับผม สำหรับปรีแอมป์แยกซับอิสระนะครับผมว่า เพื่อนๆที่สั่งซื้อไปแล้ว ให้ความไว้วางใจมากน้อยเพียงใดนะเพื่อนๆก็ เข้าไปชมหรือเข้าไปอ่านคอมเมนต์ได้นะครับผม สำหรับไลน์นี้ก็ นำเอาปรีแอมป์ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับผมก็มาแนะนำนะ การต่อนะที่คอมเมนต์เอาไว้เพื่อนได้สอบถามนะ ผมมี power แท่นเดียวนี่แหละครับผมแท่นเดียวนะ
ก็ได้ผิด
ผมจะต่ออย่างไรดีนะผมจะต่อแบบไหนอะไรยังไงนะบางท่านบางคนสุภาพสตรีที่ไม่เข้าใจก็ ดูคลิปนี้นะดูไลฟ์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมด้านหลังมานะที่ด้านหน้าเดี๋ยวผมด้านหลังมาให้ชมครับผม
เคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
นี่ด้านหลังก็ลำผมนี่ซับนะที่ผมยังไม่ได้ ทดสอบให้เพื่อนๆฟังนะแต่น้ำเสียงนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับผมนะกลางแหลมเราก็ยังชัดนะซับนี่ไม่ต้องห่วงเลยว่าเป็นเช่นไรนะครับผมเพื่อนๆนะ เพื่อนๆบางคนยังไม่ ได้ต่อซับก็มีนะฮะ ที่เพื่อนๆได้สั่งซื้อไปแล้ว เสียงดีแต่ ยังปรับไม่เป็นเพราะ การปรับเรายังต่อไม่ครบองค์ประกอบของ preamp นะครับผมจะบอกเลยนะฮะต้องต่อให้ครบองค์ประกอบของ preamp นะครับผมเพื่อนๆจะ รู้ว่าอรรถรสในการฟังมันเป็นเช่นไรมันแรงหรือไม่แรงนะครับผม นะไปดูกันเลยครับผมเพื่อไม่ให้มันช้า <laughs> ในการ รับชมครับผมจุดแรกนะครับนี่ครับผมนี่ จุดแรกขอบคุณครับ ของขวัญนะฮะ ขอจอขอใจของขวัญที่ให้ครับผมขอบคุณมากครับผม ในจุดแรกนะครับผมในจุดแรกนะครับผมที่ผมจะแนะนำนะนี่ซับนะ เพื่อนๆบางท่านคนที่ซื้อไปแล้วเอ๊ะจะใช้ยังไงยังไงเนี่ย นี่ volume สังเกตง่ายๆนะครับผมนี่ volume sub นะครับผม1 2 3นะฮะ แล้วก็เอา แจ็คนะครับผมนี่ 6.5 มิลนี่แหละครับผมเสียบเลยครับผม นี่เพื่อนๆมีแท่นเดียวเนี่ยเสียบเลยครับผมเข้าหนึ่งข้างครับผมนะ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะเพื่อน ผมเข้าฝั่งขวา นะถ้าเรากด เราเข้าฝั่งขวานะ PM ของเรานะครับผมก็ต้องเปิด volume ฝั่งขวานะครับนี่ ฝั่งขวาหมุนขึ้นเลยแต่ผมเปิดจำเลยครับผมนะ ฝั่งซ้ายปิดไว้ครับผมฝั่งขวาเลยครับผมเปิดจำเลยครับผมตัวนี้เอาไว้9 โมงเช้าถึง 10 โมงนี่ตัวนี้นะฮะ sub ตัวนี้มันจะปรับความถี่นะฮะ ตัวปรับความถี่เราก็ไว้9 ถึง 10 โมงนะ9 โมงถึง 10 โมงนะ ฝั่งที่เราเสียบแล้วครับผม เราเสียบตรงนี้แล้วใช่ไหม ฝั่งที่เราเสียบ อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เข้า power เลยครับผมนะเพื่อนๆครับผมนี่ power เรามี2ฝั่งนะ แต่ละฝั่งมีแจ็คอีก2แจ็คนะนี่ เสียบรูไหนก็ได้ครับผมเสียบเข้าไปเลยนะ รูไหนก็ได้ครับผม นี่ทั้งหมดมี3รูนะครับผม XLR นี่เสียบได้ครับผม แจ็คไมค์2รูเสียบได้ครับผมตัวนี้ถึงกันหมดนะฮะ
น้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่ง
นะเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับซับ หนึ่งข้างครับผม อย่าลืมกด parallel ออกนะครับผมนี่ parallel นะฮะนี่ ปุ่มกดออกมาครับผม ผมกดออกมาเลยครับผมนี่กดออกมานะเด้งออกมานะฮะ มันจะกดเข้านี่คือมันจะลิงก์สัญญาณจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะฮะ ถ้าเราไม่กดออกปุ๊บนี่สัญญาณมันมีปัญหาแน่นอนนะกดออกครับผมเนี่ยกดออกมานะ กดออกครับผมเพื่อเราจะต้องการต่อสัญญาณนี่อีกข้างหนึ่งครับผมนี่ ตรงนี้นะนี่2รูนี่ครับผมจะรูไหนก็ได้ผมใส่ฝั่งนี้ นี่แม่ตัวนี้กลางแหลมนะเพื่อนๆเนี่ยต่อง่ายนี่ ซับตัวนี้ ตัวนี้กลางแหลม นะ แล้วก็เข้าอีกด้านหนึ่งเลยครับผมเพราะเรามี power amp เรามี2ฝั่งนะ channel ซ้าย channel ขวานะ เสียบรูไหนก็ได้ครับผมนี่1 2นะ เสียบเลยนะ นะจบแล้วครับผม นะจบเรียบร้อยครับผมนี่ในการต่อนะครับผมฝั่งนี้ซับ ฝั่งนี้กลางแหลม ฝั่งนี้ซับ
แม่นหุ่นปาน
นี่ฝั่งนี้ซับฝั่งนี้กลางแหลม
คักแท้น้องอาย
จบแล้วนะครับผมเพื่อนๆเห็นไหม แล้วก็ต่อลำโพงเข้า นี่
น้องอาย กางเกงลีวายซื้อ
เรามี Speakon แล้ว ก็เสียบเข้าเลยครับผม Speakon หรือจะใช้ดำแดงตัวนี้ก็ได้นะหรือใช้ Speakon ก็ได้ครับผมนี่
น้องเห็น
ตรงนี้ฝั่งนี้กลางแหลมนะฮะ ก็2ตู้ฝั่งนี้ sub ก็2ตู้จบแล้วนะฮะผมไปด้วยไหนไหม ง่ายครับผมนะ
หูสิ
ง่ายไหมเพื่อนๆครับผมนะ แล้วเราก็
โอ้ยรูปหล่อหูสิ
เปิด volume ผมเปิดจำเลยนะ ฝั่งนี้ปิดไว้ เราต่อฝั่งขวาแล้วก็เปิดฝั่งขวาจำตรงนี้9 โมง 10 โมงนะความถี่นะ
แต่งตัวมาดแมนหุ่น
เวลาเราปรับด้านหน้าเลยนะครับผมไปดูกันครับผมด้านหน้านะ
ดาราโกสิบ่ฮู้มาโชว์คือคักแท้น้องอายสั่งบ่อยากอายลืมหูสิลืมหูสิ รอลืมหูสิลืมหูสิ
นี่นะครับผมนะที่ผมบอกไว้ถ้าเราไม่ใช้ไมค์นะ ถ้าเราไม่ใช้ไมค์ก็ เอาไว้ master ใหญ่เนี่ย เอาไว้เที่ยง master ใหญ่เนี่ยไว้เที่ยง นะก่อนที่เราจะทำการเปิดเราปิด volume หมดเลยครับผม
แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิ
power ก็ปิดไว้ก่อนนะ
แท้น้องอายสั่งบ่อยากอาย
ต่อบลูทูธให้เรียบร้อยนะ
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอาย
ต่อสัญญาณบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับผมนะ ต่อสัญญาณบลูทูธให้เรียบร้อยเดี๋ยวเปิด volume ขึ้น สุดท้ายเนี่ยต่อสัญญาณบลูทูธให้เรียบร้อยนะ ปิดให้หมดแล้วก็เปิดสัญญาณ เสียงให้ไฟสัญญาณมันขึ้นก่อนนะผมนี่ให้ไฟสัญญาณมันขึ้นเลยครับผมว่า สัญญาณบลูทูธมาหรือยังโอเคมาแล้วเนี่ยประมาณนี้แล้วก็ปิด นะ แล้วก็เปิด power เรามี power amp แล้วก็เปิด power amp ขึ้น อย่าเพิ่งหมุน volume นะฮะเปิด power amp ขึ้นเรียบร้อยนะฮะเปิด power amp เรียบร้อยแล้วเราก็ ปล่อยเสียงครับผมไม่มีไฟสัญญาณ วิ่งก่อน แล้วค่อยมาเปิด volume power ครับผมหมุน volume power ขึ้น ขึ้นทีละฝั่งนะฮะค่อยๆขึ้นนะอย่าเพิ่งหมุนอย่าหมุนแรง ลองเปิดฝั่งแหลมดูนะฮะ ฝั่งแหลมมันดังไหมซิบซิบไหมฟุ้งฟิ้งไหม ถ้าฝั่งแหลมมันดังแล้วก็ ปิดลงก่อนครับผม ทดสอบฝั่งทีละฝั่งครับผม แล้วก็ทดสอบฝั่ง sub อยู่นะ ฝั่ง sub มันดังไหม ถ้ามันดังโอเคเรียบร้อยทั้งสองฝั่งแล้วก็เปิดไว้สัก เที่ยงครับผมนะเอา volume เบสกับ volume กลางแหลมไว้เที่ยงก่อนครับผมนะทดสอบ ครั้งแรกนะที่ผมบอกเนี่ย ทดสอบครั้งแรกเลยเรายังไม่เข้าใจนะ เราก็ไว้เที่ยงครับผมเปิด volume ขึ้นนะไว้เที่ยงแล้วเปิด volume ขึ้นนะตุ้มตุ้มตุ้มนะ แล้วเราก็มาปรับเนี่ย เบส ตัวนี้เราจะไว้ตรงไหน สัญญาณเราเอาไว้เที่ยงนะผมในตัวนี้ ครั้งแรกเรายังไม่ ปรับให้ดังเรามาทดสอบก่อนก็เอาไว้เที่ยงเลยครับผม นะ แล้วตัวนี้อันที่สองปรับความถี่ ปรับความถี่นี้ เอาไว้สัก บ่ายสามนะ อันที่สี่นี้ เอาไว้เที่ยงก่อนครับผมไว้ฟังก่อนนะมันต้องฟังนะเพื่อนๆครับผมเนี่ย ดังเป็นเช่นไร เราต้องฟังก่อนนะผม ถ้ากลางยังไม่ชัดเราก็เปิดกลางเอาไว้เปิดกลางขึ้นมา สักเที่ยง นะฮะ แหลมยังไม่ซิปเราก็เปิดมาเปิดขึ้นมานะ ต้องฟังก่อนนะเพื่อนๆครับผมต้องฟังนะบอกตรงๆเลยว่าเราต้องเปิดฟังนะถ้าไม่เปิดฟังเนี่ย เพื่อนๆมีไม่เล่นเนี่ยมันไม่รู้นะฮะปรับไม่เป็นครับผมผมเห็นหลายท่านหลายคนอยู่ครับ ปรับไม่เป็นครับผมนะ มีของดีแต่ใช้ไม่เป็นก็มีนะ ผมเห็นนะฮะเช่น PM ของค่ายเมืองกาญครับผมนะ ของค่ายเมืองกาญผมเห็นหลายท่านครับซื้อมา 7-8 พันนะ ของเขาดังดีจริงแต่ใช้ไม่เป็นนะเพื่อนๆครับผมนะ ของประดิษฐ์เจริญซาวนะเพื่อนๆขออนุญาตนะครับนะ ของประดิษฐ์เจริญซาวนะครับผมนะ PM ของเขาแบบ PM กลางแจ้งนะใช้กับงานหนังนะ ใช้กับงานหนังแต่เรา power เราไม่ถึงนะเราไปซื้อของแพงมา power เราไม่ถึงครับผมตู้เราไม่ถึงนะ ถ้าไม่ใช่ตู้ผีกระแทกหลังมันไม่ถึงครับผมนะ ปีของเขาแรงมากแต่ราคาแพงนะ 7-8 พันนะครับเพื่อนๆครับผมนะ บางคนซื้อมาแล้วใช้ไม่เป็นครับผมนะ ใช้ไม่เป็นครับผมนะ ผมเห็นหลายท่านอยู่ครับผมใช้ไม่เป็นครับผม ใช้ไม่เป็นก็ เสียเงินทิ้งเฉยๆนะเพื่อน นะถ้าเราใช้ไม่เป็นเนี่ย เสียเงินทิ้งเฉยๆครับผมนะ เสียเงินทิ้งเฉยๆเสียมูลค่า ในการซื้อไป มากเลยนะเพื่อนๆครับผมบอกตรงๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆซื้อมาแล้วต้องเล่นนะครับ ต้องเล่นนะ ถ้าไม่เล่นเนี่ย จะไม่ปรับไม่เป็นนะเพื่อนๆครับผมค่อยๆปรับนั่นแหละครับผมอย่าเพิ่งปรับ อย่าเพิ่งหมุนแบบฟุบฟักฟุบฟักนะ ค่อยๆหมุนทีละนิด นะฮะ ค่อยๆหมุนทีละ ขั้นตอนนะเพื่อนๆครับผมค่อยๆอย่าหมุนปุ๊บฟับปุ๊บฟับนะค่อยๆหมุนขึ้นนะค่อยๆ เราฟังเสียงไปเรื่อยๆแล้วค่อยฟังแบบ ตรงนี้มีนิติไหมค่อยๆหมุนเพราะความถี่สองตัวนี้มันต้อง balance กันนะ ถ้าเราต่อ sub ด้านหลัง เพื่อนๆไม่ต่อ sub ด้านหลัง ก็จะไม่ค่อยรู้นะฮะบอกตรงๆเลยว่า รู้แต่นิติกลางแหลมที่ผมทำให้ชมนั่นแหละได้ฟังนั่นแหละครับผม
เพลินฟ้าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด แม่เจ้าที่มีลูกติดก็บ่ได้ผิดกับคุณได้ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจ
นะขอไปนะครับผมนะดื่มน้ำด้วยหนึ่ง
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง
นะเพื่อนๆซื้อไปแล้วนะครับผมต้องปรับนะครับผมเพื่อนๆครับผมนะ ค่อยๆปรับที่ผมบอกนั่นแหละครับผมนะ ตัวนี้ไว้เที่ยงนะ ตัวนี้ก็เอาไว้เที่ยงก่อนนะเบส นะตัวนี้ ปรับความถี่เราค่อยๆหมุนนะความถี่2ตัวนี้นะ นะ เพราะการปรับมัน จะสอนกันไม่ได้หรอกผมเพื่อนๆครับผมการชอบ ความชอบของเพื่อนๆต่างกันครับผมนะบางท่านบางคนชอบ เบสหนักๆบางท่านบางคนนะชอบแหลมซิบๆบางท่านบางคนแบบ ชอบกลางโด่งๆนะแต่ผมที่ผมแนะนำนะฮะให้ฟัง หู นะ หูครอบนั่นแหละหูฟังแบบหูครอบนั่นแหละเราจะรู้ว่า <coughs> ต้องฟังแบบ ต้องเปิดเพลงสไตล์ไหนหูฟังเนี่ยแน่นอนมากจริงๆเพื่อนๆ
ที่จะขอสัญญาจะรักแก้ว
เปิดแหลมขนาดไหนเปิดกลางขนาดไหนเบสขนาดไหนนี่ฮะเพื่อนๆจริงๆนะผมมองตรงๆเลยว่า น้ำเสียงหูฟังเนี่ย ที่เบสหนักๆเนี่ยมันจะได้นิติแล้วเราจะปรับเป็นครับผมนะ
แม่ไม้ มาเป็น
มันจะเพราะมากนะเพื่อนๆนะผมบอกตรงๆเลยนะ แต่เพื่อนๆต้องต่อให้ครบนะองค์ประกอบนะเพื่อนๆองค์ประกอบ ซับด้านหลังแล้วก็ตู้กลางแหลมนะเพื่อนๆถึงจะ เห็นนะที่ผมทำให้เพื่อนฟังเนี่ยผมไม่มีตู้ซับนะผมไม่มีตู้ซับนะ เดี๋ยวผมกลับมาจาก กรุงเทพก่อนนะผมเพื่อน เดี๋ยวผมกลับมาจากกรุงเทพก่อนเดี๋ยวผมยกไปทดสอบให้เพื่อนๆฟังนะ ดังดีแน่นอนนะครับผมนะ สำหรับ การทดสอบตัวนี้เป็น power amp นะ 3,200 SW 3,200 นะ Switching SW 3,200 นะตัวนี้ นะ เป็น class AB นะเพื่อนๆนี่ power ด้านล่างเนี่ย นะ power ด้านล่างเสียงดีแน่นอนนะครับผมสเปคขับ 18 นิ้วข้างละ 2 ดอกนะฮะ ข้างละ 2 ดอกนั่นแหละครับผมนะฮะเพื่อนๆนะ แต่ปัจจุบันมี class D ที่ผมทำให้เพื่อนได้ชมนะฮะ class D DM 5000 Pro นะ ตัวนั้นก็ โอเคเหมือนกันครับผมตัวนั้นลงได้ที่4โอห์ม2โอห์มครับผมนะ เพื่อนที่ต้องการประกอบนะฮะก็ เข้าไปดูนะในช่องผมได้นะเพื่อนๆครับผมนะใน แพลตฟอร์มแดงนะครับผม นะ แพลตฟอร์มแดงครับผม DIY สายทานซาวนั่นแหละครับผมนะ DIY สายทานซาวนะครับผมแอปแดงนะครับผมเพื่อนๆ ก็จะ สอนเกี่ยวกับการประกอบนะเพื่อนๆผมที่ชอบนะชื่นชอบนะ เฉพาะทางนะครับผมนี่ DIY สายทานซาวนี่ครับผมนะ ก็จะสอนเกี่ยวกับการประกอบ power amp นะส่วนมากนะครับผมเพื่อนๆครับผมนะ สอนเกี่ยวกับการประกอบ power amp นะฮะ มีงานออเดอร์ FC หรือเพื่อนๆมาผมก็จะทำการประกอบแล้วก็จะสอนนะเป็นวิทยาทานแนะนำเพื่อนๆรุ่นใหม่รุ่นเก่าที่ชอบชื่นชอบนั่นแหละครับผม บางท่านบางคนที่ชื่นชอบนะในการประกอบ power amp นะขัดข้องตรงไหนเขาก็ คอมเมนต์ถามนะฮะผมเพื่อนๆครับผมในแอปแดงนะครับผมเพื่อนๆนะ DIY สายทานซาวนะครับผมเพื่อนๆนะ โลโก้ช่องผมก็ ST Sound นะเพื่อนๆในรูปก็เขียนคำว่า ST Sound นะ แต่ชื่อช่องก็ DIY สายทานซาวนะเพื่อนๆก็ ชื่นชอบในการประกอบก็เข้าไปได้นะครับผมเข้าไปกดติดตามนะใน อีกแอปหนึ่งของผมได้นะครับผมแอปสีแดงๆนะครับผมนะ ได้ความรู้แน่นอนนะครับผมนะ DIY สายทานซาวเพื่อการเรียนรู้นะครับผม นะ ก็จะสอนเกี่ยวกับการประกอบ class D นะ แอม power amp class D แบบ switching นะ แล้วก็ power amp AB แบบ switching หม้อแปลงเนี่ย
ยอดรัก
ตามคอมเมนต์นะครับผมที่ผมจะทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะอยู่ในแอปแดงนะฮะ
พร้อมกับเงินตรา
แต่ใน TikTok เราก็มีนะครับผมเพื่อนๆก็ผมอยู่แรกๆนั่นแหละครับผมนะช่วงที่ ผมทำช่องใหม่ๆเพื่อนๆก็ ยังไม่เข้าใจนะผมลงไปเพื่อนๆไม่ค่อยดูกันหรอกครับผมนะ น้อยครับผมเพื่อนๆนะ20-30 ครั้งนะฮะเพราะมันเป็นเฉพาะทางนะในการประกอบ Power Amp นะเพื่อนๆนะผมบอกตรงๆเลยว่าเฉพาะทางจริงๆนะถ้าคนไม่เข้าใจนะ ขณะผมเอาข้างหลังมาให้ดูนะบางท่านบางคนยังไม่รู้ครับผมว่าอะไรอะไรเป็นอะไรนะมันคืออะไรทำอะไรเห็นแต่มือนะฮะที่ถามผม
ใจ หันมาฟัง
งานอิเล็กทรอนิกส์มันจะไปเห็นหน้าไม่ได้หรอกครับผมเห็นแต่หน้าผมแล้วไม่เห็นชิ้นงานครับผมนี่ผมขาย ชิ้นงานตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆต้องเห็นใจผมด้วยนะนี่ PM นะแยกซับอิสระนะตัวนี้ 1,200 วัตต์นะ1,200 บาทนะ 1,200 บาท 1,250 บาทนะนี่ตัวนี้นะ นี่ ถ้าผมเอาให้เห็นหน้า เพื่อนๆก็ไม่เห็นตัวนี้อีก นะ
เสียงคนลือ
เอาให้เห็นหน้าเนี่ยให้สุภาพสตรีดีกว่านะครับเอาไว้กด ชื่นชอบสุภาพสตรีดีกว่านะ ผู้ชายเราเนี่ยมันไม่เข้าเท่าไหร่หรอกครับผมไม่ต้องเห็นหน้าก็โอเคแล้วนะเพื่อนๆครับผมนะว่าจะมอบความรู้ให้นะ ช่องผมนี่ก็จะมอบความรู้นะฮะเพื่อนๆ
เสียงคน
สนใจแบบไหนอะไรยังไงนะคอมเมนต์ไว้ผมก็จะทำ เอามาไลฟ์ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะเพื่อนๆครับผมนะ เพราะงาน DIY งานประกอบ Power Amp เนี่ย
ใจ
มันเป็นงานอิเล็กทรอนิกส์นะเฉพาะทางนะเพื่อนๆครับผม นะ
ความจำใจย้อนความลำ
นะ บางท่านบางคนอยากจะรู้นะอุปกรณ์อะไรเดี๋ยวผมก็จะแนะนำไปเรื่อยๆนั่นแหละครับผมเดี๋ยวผมเอา นะ มวลสารนะครับผมเดี๋ยวผมเอามวลสารการประกอบ Power Amp มาแนะนำนะเพื่อนๆบางคนนี่ ถ้าได้เสพเกี่ยวกับการประกอบ Power Amp แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะมันง่ายนะบอกตรงเลยนะ เพื่อนอู้น่าทำนะ น่าทำเล่นถ้าทำประกอบเล่นน่าประกอบใช้อะไรประมาณนี้นะครับ ง่ายนะเพื่อนๆไม่ได้ยากนะในการประกอบ Power Amp นะเพื่อนๆครับผม นะ เปรียบเทียบกับการประกอบ PM ตัวนี้ สำหรับ PM นี่ยากกว่า นะ เพราะ PM นี่ ถ้าไม่พิถีพิถันจริงๆนะเพื่อนๆครับผมมันจะมี ของแถมครับผม <laughs> ของแถมนะครับผมเพื่อนๆ power amp เหมือนกันครับผมนะ ของแถมมามีครับผมนะ มีของแถมแบบจี๊ดนะเพื่อนๆครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบนะสำหรับ preamp แยกซับอิสระนะครับผมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ 1,250 บาทนะครับผมเพื่อนๆ มีโค้ดส่วนลด มีโค้ดส่งฟรีให้เพื่อนๆอยู่นะครับ อย่าลืมกดกันนะครับผมนะ โปรดโค้ดส่วนลด โค้ดส่งฟรีหรือเพื่อนๆที่เป็น user ใหม่ที่ยังไม่เคยสั่งซื้อสินค้ามาก่อนนะครับผมเพื่อนๆก็จะได้ราคาถูกลงมานะครับผมมันสำหรับ preamp แยกซับอิสระนะครับ การต่อก็คงจะ เข้าใจกันนะครับผมเพื่อนๆครับผมในการต่อ power amp 1แท่นนะครับผมแล้วก็ ซับหนึ่งข้างนะครับผมแล้วก็กลางแหลมหนึ่งข้างนะครับผมเป็นกลาผมลำโพงก็เหมือนปกตินั่นแหละครับผมจะใช้ดำแดงก็ได้ Speakon ก็ได้นะครับผมนี่ Speakon ก็ได้ ต่อที่ดำแดงนี้ก็ได้เพราะมันลิงก์ถึงกันเรียบร้อยนะครับผม แต่อย่าลืมกด สัญญาณ parallel นะกดออกนะนี่ ตัวนี้นะ อย่ากดเข้านะ ต้องกดออกครับผมเพราะจะแยก สัญญาณซ้ายขวาของใครของมันนะ ถ้ากดเข้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ซับมันจะมานะพอเราต่อฝั่งนี้ สัญญาณฝั่งขวานี่จะมาฝั่งซ้าย เราต้องกดออกจากกันนะ ให้แยกกันอิสระนะครับผมเพื่อนๆเนี่ย ฝั่งขวาเป็นซับ ฝั่งซ้ายเป็นกลางแหลมนะครบองค์ประกอบแล้วครับผมเพื่อนๆกันครับผมนะ เสียงดีแน่นอน เดี๋ยวผม จะทำงานทดสอบให้เพื่อนๆฟังอีก นะ ในการทดสอบด้วยตู้ 18 นิ้วนะ Challenger 1,200 วัตต์นะเพื่อนๆครับผมนะ แล้วก็ กลางแหลมนะ
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวาย
ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับผมก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เคาะจอเคาะใจนะครับผมเพื่อนๆครับผมกดหัวใจให้ กดติดตามให้ และก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ให้ของขวัญนะครับผมขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆบางท่านบางคน ให้เพชรโอ้ผมว่า สุดยอดมากครับผมนะ ขอบคุณมากนะครับผมเพื่อนๆครับผมที่ ให้ความไว้วางใจนะครับผมรับชมการไลฟ์ในค่ำคืนนี้นะครับ คงจะได้ความรู้กันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมนะในไลฟ์นี้นะครับผม นะการมาบอกจุดต่อและการต่อนะ power amp นะเพื่อนๆครับผมนะ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็คงจะ ยาวนานแล้วนะครับผมนะ ผมก็ขอ อำพาลาจากเพื่อนๆนะครับ ในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับผมเพื่อนๆครับ
แถวเรียงราย
คงจะ รวยกันนะครับผมวันนี้ครับผมเพื่อนครับผมนะ แต่ผมว่าดูน้อยๆนะครับผมน่าจะเหงานะครับผมนะ น่าจะถูก อีแรงกินแล้วครับผมว่าเนี่ย <laughs> 16 17นะฮะ โอ้โห ตายกันเรียบครับผมทุกค่ายนะ ใบหวยทุกค่าย ตายกันเรียบครับผมนะ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมขอ กล่าวคำว่านอนหลับฝันดีนะครับผมเพื่อนๆครับผมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ ทุกท่านทุกคนนะครับผมขอบคุณครับที่รับชม การไลฟ์ในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณครับผม
ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ตั้งแต่เราความหลังยังจำแม่สู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี วันคืนก็ต้องมายืนละเลงอะไรรำทำเพลงด้วยใน